งามหลาย โอ้ยเกือบยางเหยียบเบิ่งดู สังเกตเห็นบ่ พุ่นน่ะ น้ำกระโดดว่าพี่น้องเอ้ย โซ่ สี่ตะกร้าหรือสี่ถุง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง กระโดกกระเดียงามคักปะ ขาเปาะเด้อตัดเลย อันนี้เขาเดิน ใต้ต้นไม้ ใต้ต้นไม้โอ้ยคักพอ เฮ้ยสัน พี่น้องจ๋าคืองามแท้ ไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวขยับอันนี้มาใกล้ๆกัน งามกระโดด เออไม่ตีตาเจ็บแท้ มันเสียงตาบอด ตาสิบอดเอาเด้นี่ เดี๋ยวเบิ่งเข้าไปนี่เดี๋ยวแม่แป้งมุดเข้าไปเด้อ อืมเบิ่ง อันนี้เดี๋ยวมุดเข้าไปมุดเข้าไปเหมือนกัน มาท้อ ขาแม่ โอ้ย โอ้ย พูดนะ เอองามกระโดด อันนี้นั่งอยู่ใต้ต้นไม้นะเดี๋ยวแม่แป้งให้ดูนี่จ้ะ แม่แป้งมุดเอาแบบ คักบอ ที่จริงมันต้นไม้ที่จริงมันแบบเละตุ้มเปะมากแต่แม่แป้งทำแบบสวยๆให้ดูนะ แต่ มา เก็บกันเลยจ้าพี่น้อง ใจสู้บ่ ต้นใต้ต้นไม้ก็ใช่อุปสรรค เฮ็ดโปะหลายแล้วนะจ๊ะ ไหนก่อนนะ นี่ ขอใหญ่คักพี่น้อง เบิ่งดู ขอนี่ไหม ลุ้นๆกัน อ่ะตัดออกดีกว่า ย่านขาดอ่ะ มันกอใหญ่หลาย คุณ พี่น้อง เบิ่งดู งามหลาย เพราะอะไรตัดไปเลย โดนเศษไม้นะ งาม ตัดออก
Oj, så mycket där. Nämen. Det var inte dåligt då.
Vi måste ut nu. Vi måste ut nu.
Ja, vi måste gå ut.
Det är snart tre. Så det räknar också att vi går ut. งาม เดี๋ยวสิแหวกให้เบิ่งดีๆพี่น้อง
Där är du.
นี่จ้า สวยงามหลายพี่น้องเอ้ย เปาะตัดไปเลย Ja, vi går vad som finns va. โอ้ยงามหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ยจะที่จะทางซอยลูกจ้ะได้แต่แท้ละพี่น้องเอ้ย ขาเทียมร้านเนี่ย หนึ่งพันนับดูแล้วห้าพันบาทก็ประมาณ แล้วก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยโครนนะคะ คือคงสิเก็บสามเทียแหละจ้ะเพราะว่าต้องแบ่งค่านั้นค่านี้อีกเนาะ นี่ โอ้โชคดี ดีนะ พ่อจะพาไปที่อื่นดีนะแม่ว่าแป้งบอกไม่เอามาทางนี้เพราะว่า ลูกๆไม่ได้มาด้วยก็คือมันไม่ต้องมามุดดินมุดอะไรสงสารลูก เนี่ยใต้ต้นไม้ไหม พอด น้ำไหล เออจิ้ม อันนี้ช้าหน่อยนะเอาบุ๊บบุ๊บบุ๊บบ่ได้เลย มันแตกมันขาดเบิด ความพยายามของแม่แป้งโอ้มันอยู่ใต้ต้นไม้พี่น้องเอ้ย คุณนะงามหลายพี่น้องเอาออกมาตัดขาเอาคุณ นี่คุณ เฮ็ดจังไดเอาดีละพี่น้องเป็นดอกเป็นดอกไม้อยู่ในใต้ต้นไม้เนี่ยแม่ โอ้ยแม่แป้งจิไปเอาจังไดละบัดนี้โอ้ยปะปะซอยแม่แป้งเนี่ย ความพยายามของคุณแม่คอยดูนะ ตาดา นี่ เดี๋ยว เอาออกมาก่อนฮะ ยุม ยุมออกมาก่อน ยุมพี่น้องยุมโอ้ย โซ ไปโอ้ยตัดขากัน ยุมมาแล้วกองไว้นี่ก็ตัดขาเอา เดี๋ยวค่อยคลานออกไปทีทีเดียวเนาะ เอาบ่เบิดไหมพี่น้องจ้ะ ลำบากลำบนได้ ก็สิได้เงินเขา พุ่นนะ เป็นดอกไม้ประดับประดาอยู่พูดเบิ่งขา เด้อพี่น้อง เป็นดอกไม้อยู่ประดับประดางามหลาย ดึงขึ้นพรวบ ตัดบ่ได้ดึงขึ้นดึงขึ้น พูนพี่น้อง งามกระดอกกระเดีย พูน โอ้ย ให้ความสะอาดเอาที่หลัง มาป่ะ โอ้ยตัดขาก่อน แม่แป้งดึงออกมาตัดขา คือแม่แป้งเก็บแข่งกันกับพ่อนะเดี๋ยวแม่แป้งแม่แป้งจะไม่ทันเห็ดสวยๆที่เป็นกลุ่มดอกๆพ่อจะเก็บไปหมดแม่แป้งจะไม่ได้ถ่าย แข่งกันเอง ผัวเมียพูดนะ นี่จ้ะนี่นี่ที่มุดเข้าไปเมื่อกี้มุดโอ้ยทรมานหลาย คือดอกไม้ประดับประดาเลยจ้ะ งามหลาย ช่วงนี้บ่กล้าดึงเลยจ้ะเพราะว่ามันเห็ดมันเปาะหลาย มันหนาวแล้วพี่น้อง งามหลายพี่น้องจ้ะ ตัดขาให้เรียบร้อยเสมอเสมอกัน ดอกงามงามพี่น้องจ้ะ โอ้ยเกือบยางเหยียบเบิ่งดู สังเกตเห็นบ่ พุ่นน่ะ น้ำกระโด โอ้ยเปาะ ได้ยินไหมปุ๊ก โอ้ยตัดไปเลยห้าหัน ถอนมาได้ดึงมาได้ ตัดไปเลย ตัดชับชับ หน่อยหลายไว้ซะให้ สัตว์กิน เป็นดอกเป็นชั้นด้วย เปาะอะไร เบิ่ง ป่าหกหลาย รื้อขอนใหม่เอาเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย ทุลักทุเลมาก ขาเน่าเน่าในนอกกระทิม เปิดให้เบิ่งเด้อ งามหลาย จุใจว่าพี่น้องเอ้ย โซ่ นี่ มาเล่นกันเลยจ้ะ งามหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ดอกไม้ ยุ้มโยนยุ้มโยนอันนี้เน่าเนาะทีม ขาเปาะเลยตัดเอา
Oh, där hittar du svamp.
<laughs>
Oh.
เอาได้ที่เอา อันนี้ได้แล้วไว้ ไป ไปต่อฮะ สิเป็นลม โอ้ยเอาจังได้ล่ะอันนี้มันเปาะแม่แป้งตัดเด้อจ้าพี่น้องนะ เบิ่งความขามัน นี่ ค่อยๆเอาก่อน นี่ โซเด ให้เสมอกันโอ้เป็นโรคจิตชนิดหนึ่งด้วยค่ะ อะไรมันต้องเสมอกันไปหมด ลุงป้านะอาค่ะ สี่ตะกร้าหรือสี่ถุง พูดนะ อันนี้จะเยอะหน่อยนะคะเพราะว่าเขาจะยัดยัดได้เยอะ อันนี้จะ โอ้โหเยอะมากเลยจ้ามันนี่โชคดีมาหลายปูยาซอยจ้าลูกลูกว่าลูกจะเอาเงินไปต่อขาต่อแขนให้ต่อขาให้หลานเนาะจ้าเนาะ เขาจะได้เดินได้คือคนปกติคนอื่นเขานะจ้าเนาะเดี๋ยวแม่แป้งไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ให้กันและกันเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวไปแล้วพ้อกันอีกพ้อกันอีกปะ